เดี๋ยวพวกไปข่มขืนก็ทำไงไปสุดซอยแล้วไปหนีไม่ได้อย่างเงี้ยตายเลย
เอ่อเดี๋ยวมี พวกอันธพาลท้ายซอยยืนผิวปาก
ใช่
อ่าอ่า
อันธพาลจับข่มขืนแล้วตายเลยจะไปไม่ได้เลยเนี่ย
ครับอืม
ก็
เพราะเพราะฉะนั้นในมุมในมุมของอ่าอ่าในในมุมอ่าที่ที่มองเนี่ยก็คือว่าที่เขาตัดสินใจอย่างนี้เพราะว่ามันมีภาคส่วน
ไอ้เรื่องอย่างอื่นทำเยอะแยะ
ภาคส่วนประชาชนบางส่วนซึ่งเขาไม่ได้ประเมินมาก่อนว่าจะออกมาคัดค้าน
ครับเขาเขาไม่เขามาประเมินเขาประเมินก็คิดว่าชุดเก่าๆหน้าเดิมๆใช่
อืม อ่าคือว่าหน้าเดิมๆอะไรพวกนี้ใช่ไหม
หน้าเดิมๆไม่หน้ากากขาวมั่งแล้วก็
เออ ครับ
อะไรพันไอ
อืม
ไอเสื้อหลากสีอะไรแค่นั้นไง
อืมเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีหน้ากากขาวอ่ากลุ่มพันธมิตรเดิมอ่า
แต่นี่มันผิดคาดเลยสิ ครับมหาวิทยาลัย
แต่ว่าความจริงปรากฏว่าเจอบรรดาคณาจารย์บรรดาอธิการบดีของ ยี่สิบห้า สถาบันนะ
ก็ใช่แล้วก็เขา
เออแล้วก็ตอนนี้ก็เห็นทั้งในส่วนของนักศึกษาที่จุฬามาแล้ววันนี้ไม่โดน
นายกก็จะ จะพูดซะว่า ให้ให้ยอมกันมั่งอะไรมั่งจะให้ปองดองอะไรแต่
อ่าไม่โดน มสวเดี๋ยวพรุ่งนี้ธรรมศาสตร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ธรรมศาสตร์อีกอืม
ให้เสียสละ แต่ไม่เสียสละตัวเองไม่เสียสละ
อืมอืม
จะให้คนอื่นจะเสียสละอย่างเดียว
ครับ
อย่างทักษิณนะเขาจะเดือดร้อนอะไรแต่อยากคิดถึงก็ให้นักร้องจ้างนักร้องไปทีละห้าแสนไปร้องเลยก็โอ้สบาย
อืมเอออยากกินน้ำพริกหนุ่มก็ให้คนเอาไปฝากน้ำพริกหนุ่มได้ใช่ไหม
สนุกมีตังค์ไม่เดือดร้อนเลย
แม้มันอาจจะไม่เหมือนบรรยากาศเมืองไทยแต่เขาอยากจะนั่งไอ้ชายทุ่งอ่ะนั่งกินอ่าต้มต้มโคล้งปลากรอบริมแม่น้ำอะไรทำนองเนี้ย
ใช่ก็เอาเอานักร้องไปหลายๆคนเอาพริกหนุ่มไปด้วยอะไรไปได้ ใช่ดีดีดีก็อยู่บ้านเราอยู่บ้านเรานักร้องไปร้องไม่ได้น่าไปร้องทีละห้าแสนก็ไม่ไม่หมดอะไร
อ่าไม่รู้ได้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
ตายยังไม่หมดเลยเงินนะ
อืมอืมมาเอาเอาเอาละขอบคุณนะครับคุณสมชายครับขอบพระคุณนะฮะ
ครับครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
อ่าขอบพระคุณนะครับอ่าคนละเล็กคนละน้อยนะครับไปที่คุณพลพเยาครับคุณพลพเยาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณคนพเยาครับ อ่ายังอยู่ไหมฮะหรือสายหลุดไปหรือเปล่าคุณคนพเยาครับสวัสดีครับ อ่าเข้าใจว่าสายหลุดไปแล้วนะฮะคือต้องต้องถือสายรอสักนิดหนึ่งนะฮะอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนจะให้รอไม่เกินไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะครับ อ่ะท่านผู้ชมที่อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับว่าวุฒิประกาศคว่ำพรบนิรโทษนะครับ อ่า มีนัยยะ นะครับ หรือไม่นะฮะ
เอ๊ะ
คุณใครนะ
เสียงเสียงเสียงตัวนี้กับกับทีวีมันตรงกันไหมครับ
ครับอ่าได้ คุณคุณพรศิลป์หรือคนคนกาฬสินธุ์ฮะ
เออผมคนโคราชครับ
อ๋อคุณคนโคราชอ่านี่นะส่งเจ้าที่ผมส่งสัญญาณมาคนละคนละเรื่องเลยฮะคุณ
ครับผม
คุณคนโคราชครับขออภัยนะ
<laughs> เออ
อ่าอ่าอ่าขออภัยคุณคนโคราชมองว่าเรื่องนี้มันมีมันมีเบื้องหลังหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติสวเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอำนาจนิติบัญญัติเป็นประมุขยังไงพอมันมีเรื่องที่ทุกคนเนี่ยกำลังรอรอสัญญาณรอคำตอบรอความชัดเจนจากในส่วนของวุฒิก็เลยต้องออกมา
แล้ว
ไม่ได้มีนัยยะอย่างอื่นไม่ได้มีเรื่องที่รับใบส่งใบสั่งหรือลุกลี้ลุกลนอย่างที่ถูกกล่าวหา
เนี่ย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  ผมอยากจะถามว่า
อืม
ตอนแรกเสื้อแดงของเราเนี่ย
ครับ
ทั้งทั้งที่ <clears throat> ผมคิดเห็นนะครับ
ครับ
ยกเก้าอี้ทุ่ม
อืม
ไปกระชากเก้าอี้ของไอ้
ประธานอ่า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 
รัฐบาล ของของของไอ้ไอ้สนนั่นน่ะ
อืม
แล้วก็ฉีกใบปรุงใบปลิว
อืม
แล้วไปชี้หน้า ของไอ้ไอ้รัฐสภาของไอ้เนี่ย
อ่า อ่าของประธานในที่ประชุมอ่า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 
ถูกต้อง
อืมอืมอืม
แล้วก็ทีนี้ก็ มันเสียหายไปมากแล้ว
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยมีอยู่วันหนึ่งที่เขาเดินไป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 ประชุมอ่ะประชุมรัฐสภา
ครับ
เดินไปแล้วก็มีชาวบ้านไปด้วย
อืม
เออพอไปถึงเนี่ยเขาบอกว่าให้กลับไปก่อนเดี๋ยวทางนี้จะไปสู้ในรัฐสภา
อืมอืม
แต่อันนี้มันก็เป็นของของของฝ่ายเสื้อแดงอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เพราะว่าคนมันไปมาเยอะ
อืมอืม
ปลุกกระแสไม่ขึ้น
ครับ
ทั้งทั้งที่วันนั้นที่ไปถ่ายอยู่กับอ่าที่ที่รางรถไฟอ่ะ
อืม
อ่าเอสทีวีหรือว่าไม่ใช่ไอของของลิมอ่ะของลิมอ่ะ
ที่รถไฟสามเสนอ่ะอ่ะ ครับ
เขาถอนอ่ะ
อืม
พอเขาถอนเขาบอกว่า ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเพราะว่าหาเสียงให้ตัวเองอะไรตัวเอง
อืม อ๋อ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 
ใช่ไหม
ครับ
เออผมว่าตอนนั้นน่ะเวลานั้นและตอนนี้เวลานี้เออเวลาเวลานั้น
อืม อืม
ผมว่า มันมันมันหนังคนละเรื่องอะครับผม
ครับตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยมันสถานการณ์มันต่างกันใช่ไหม
โอ้โหคนละเรื่องเลยอะ
คนละเรื่องเลย
แล้วทำไมเขาเขาอยู่เฉยๆเรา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 มันคล้ายๆกับใส่พานไปให้เขาอะ
อ่า
ใช่ไหมครับผมผมพูดผิดไหม
ไม่ไม่รู้สิในในมุมของคนเสื้อแดงคิดว่าเป็นการใส่พานไปให้เหรอ
คล้ายๆกับใส่พานไปให้เขาอะเพราะว่าตอนนั้นปลุกกระแสไม่ขึ้นเลยอะ
อ๋อ ครับอืมอืมคือจุดยังไงก็ไม่ติดแต่พอมามีประเด็นนี้ปั๊บเนี่ยกลายเป็นเรียกแขกได้เลย
ถูกต้อง โอ้โห
อืมอืมอืม
กลุ่มไหนไม่เคยออกมาก็ออกมานะครับผม
ครับครับ นั่นนะสิ เพราะเพราะฉะนั้นในในมุมของอ่าคุณคนโคราชเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนับจากนี้ไป
เนี่ยผมผมยังว่าแล้วแล้วแล้วเราจะ ผม ผมจะเอาคิดว่าคนคนคนเสื้อแดงหรือว่าพรรคประชา <coughs> พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
จะกลับมาดีแบบไหนได้
อ่าอ่า
แล้วก็กลับมานับหนึ่งใหม่ได้ได้ไหมหรือว่ายังไง
ครับอืมอืม
เพราะว่าตอนแรกโอ้โหสุดยอด
อ่าอ่าอ่า
มาดีตลอดอะไรตลอดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ครับ อืมมามาประเภทแบบถวายใส่พานให้เขาเอาเรื่องของตัวเองไปถวายไปใส่พานให้เขาเออก็เลยกลายเป็นอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้
ถูกต้องถูกต้อง ฝ่ายไหนก็ ถูกต้องครับผม
อ่าอ่าเอาเอาเอาละคุณคนโคราชครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับคนละเล็กคนละน้อยเพราะเหลือเหลือสายรอยสายหนึ่งคนโคราชวันหลังเราคุยกันใหม่นะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ ครับผม
วันหลังคุยกันใหม่นะขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับอ่ะสายสุดท้ายครับคุณคนภูเก็ตนะฮะสายสุดท้ายนะครับคุณคนภูเก็ตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออ เออตอนตอนนี้ ดูแล้วนายนายกเนี่ยมันโยนเผือกร้อนให้ให้สวแล้วในตอนเนี้ย
โยนโยนเผือกเราไปสวสวอาจจะโยนกลับมาก็ได้คุณคนภูเก็ตสวอาจจะโยนกลับมาก็ได้
เออ ไม่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาเขาโยนเผือกร้อนไปแล้วสวรับแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งหรือว่าจะกำไว้เนี่ยมัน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 
อ่า อ๋อ ไม่รู้สงสัยจะไม่สงสัยจะไม่ถือไว้หรอกยังไงอาจจะโยนกลับมาไง
หนักเลย เออ
อืมอืม
นายกนกรีดเออ
แต่แต่ว่าการการรับเผือกร้อนเนี่ยของวุฒิเนี่ยรับโดยเต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจหรือว่าทางนู้นส่งสัญญามาแล้วเดี๋ยวกำลังกำลังต้มเผือกร้อนอยู่กำลังย่างเผือกร้อนอยู่เดี๋ยวรอยรับหน่อยนะ
เออ คือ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 รับไป ความเต็มใจหรือไม่เต็มใจนี่แต่แต่จำเป็นต้องรับอ่ะ
อ๋อจำเป็นต้องรับอืมอืม
แต่ เออแต่รับแล้วจะเที่ยงทิ้งหรือเปล่า
คือเป็นไฟบังคับพูดง่ายๆยังไงก็ต้องรับอืม
เออใช่ต้องรับแต่รับแล้วจะทิ้งทิ้งไปหรือเปล่าจะกำไว้ตรงนั้น
อืม
อยู่ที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 ่สวแล้วตอนนี้
ครับสสวจะกล้ากล้าคว่ำอย่างที่มีการออกมาแถลงไหมครับคุณคนภูเก็ต
เออ ผมคิดว่านะ ตรงนี้อยู่ที่ว่าน้ำหนักตรงที่ว่าเอาเงินมาทิ้งให้มากน้อยแค่ไหนอะตรงเนี้ย
อืม
ผมผมมองในจุดมุมมองของผมนะครับ
ครับมันจะมีเรื่องเงินเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยเหรอ
เออ ที่จริงเลยไอ้นายกนกรีดเนี่ยน่าจะรับผิดชอบมากกว่านะ
อ่าอ่า
เรื่องนี้มันไม่มัน มันไม่ต้องให้ผ่านขั้นตอนของสวถ้าว่าเป็นคนสำนึกได้ว่าสิ่งนี้คือประชาชนเดือดร้อน
อ๋อ
ประเทศชาติจะเดินไปไม่ได้น่าจะ
อ๋อ คือมันมันมันเป็นวิจารณญาณของฝ่ายบริหารอยู่แล้วที่หรือว่าฝ่ายที่ผลักดันอยู่แล้วว่ามันเป็นของร้อนที่ประชาชนก็จะรับได้หรือเปล่าไม่จะไม่ไม่ไม่ใช่ไปโยนให้ให้หนูให้ส่วนอื่น
ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่ให้ให้เป็นสวไปรับเปลือกร้อนตัวนี้มาทำไว้เนี่ย
เออคือตัวเองควรที่จะถือไว้เองควรจะแก้ไขปัญหาเองไม่ใช่โยนให้ชาวบ้าน
เออ ใช่ ใช่เพราะเขามีหน้าที่ของเขาที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้
เออเออเออเรียกได้ว่า
เออถ้ามีจรรยาบรรณตรงนี้
โยนของร้อนให้เพื่อนโดยที่เพื่อนเนี่ยไม่ควรจะรับเผือกร้อนอันนี้
ใช่
อืมอืมอ้าวอ้าวอ้าวเอาละเอาละ
ใช่ ครับครับครับ
คุณคนภูเก็ตครับพอดีมันนาทีมันเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายแล้วขอบพระคุณนะครับวันหลังเราคุยกันใหม่นะ
ครับครับ
ครับขอบพระคุณนะครับพอดีมันมีรายการอื่นรออยู่ข้างหลังครับเราเรายืดเวลาไปไม่ได้นะครับนี่คือชนทุกปัญหากับสามารถค่ำคืนนี้ครับผมประจักษ์มุ่งสารและทีมงานสวัสดีครับ
ผมไม่ทราบว่าทำไมสวถึงเปลี่ยนใจเร็วจังเลยนะครับ ผมไม่เชื่อนะว่าเขาจะเปลี่ยนว่าไม่เอา เพราะก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงเขาบอกว่ายืนยันจะต้องรับหลักการไว้ และก็ยิ่งไปกว่านั้นก็ว่าจะพิจารณาสามวาระรวดนะแล้วมาอีกวันหนึ่งเนี่ยนะตัดสินใจว่าจะไม่เอานะมันเรื่องประเทศชาติบ้านเมืองมันคิดกันง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าสวนี้มันมีใบสั่งอยู่ใบสั่งว่าให้เอาก็ได้ไม่ให้เอาก็ได้นะฮะไม่มีความเป็นตัวของตัวเองผมรู้ว่าพวกส สวพวกนี้เตรียมมีแผนการจริงๆถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้มีแผนการเตรียมที่ว่าจะไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวต่อหวังจะอาศัยฐานคะแนนเสียงจากรัฐบาลนะครับจึงพยายามจะเอาใจรัฐบาลนะครับยกตัวอย่างก่อนหน้านี้หน้ากฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาก็มีการเสนอแก้รัฐธรรมนูญอยู่สามเรื่องเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่มาของสวนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบคือเรื่องการไปทำ เอ็ม โอ ยู หรือว่าทำเอ่อ เอ็ม โอ ยู หรือว่าทำสนธิสัญญากับต่างประเทศนี้จะต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรอ่าแล้วเรื่องที่สามคือเรื่องมาตราหกสิบแปด อ่าเรื่องซึ่งกรณีที่ประชาชนพบเห็นอะไรที่เป็นภยันตรายร้ายแรงต่อประเทศชาติบ้านเมืองนี้นะครับให้ประชาชนไปร้องขอต่ออัยการสูงสุด นะครับถ้าเดิมนะหรือไม่ก็ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยมาแล้วว่าถ้าอัยการสูงสุดชักช้าไม่ดำเนินการประชาชนสามารถไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้ได้ด้วยตนเองซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยมาเป็นบรรทัดฐานไปแล้วนะครับสามเรื่องนี้ที่เสนอเข้าไปเป็นเรื่องที่น่าแปลกเรื่องที่เกี่ยวกับสวตรงๆนี้สวไม่ได้เป็นคนเสนอเรื่องที่มาสวนะกับให้สสพรรครัฐบาลเสนอนะครับแต่เรื่องที่เกี่ยวของรัฐบาลกับสวเป็นคนเสนอเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องต่างตอบแทนกันต่างตอบแทนก็คืออ่าสวนี้นะครับ หวังจะให้รัฐบาลนี้ร่วมมือกันแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออะไร คือตามรัฐธรรมนูญนี้สวนี้นะครับที่ใช้อยู่เวลานี้หรือว่าเมื่อปี สี่สิบ ที่ผ่านมานะครับรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับนี้บอกว่าสวเนี่ยคุณเป็นได้สมัยเดียวนะพอคุณครบวาระแล้วคุณสมัครอีกไม่ได้ ต้องเว้นวรรคก่อนเว้นวรรคไปหนึ่งสมัยแล้วสมัยต่อไปคุณถึงสมัครต่อเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่อยากให้มีความต่อเนื่องเสร็จแล้วทีนี้บรรดาสวสวเหล่านี้ก็ไปเหมือนกับว่าไปสู่ฮกทางรัฐบาลไงให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ตัวเองว่าไม่มีเว้นวรรคแล้วทีนี้ พอครบวาระสมัครได้เลยครบวาระสมัครได้เลยนี่นี่นี่มันแทนที่รัฐบาลจะเป็นคนเสนอกับสวเป็นคนเสนอเห็นไหมครับมันไม่ใช่เรื่องของคุณเลยเพราะมันต่างกันไง คุณช่วยผมนะผมจะช่วยคุณอย่างเงี้ยนะฮะนี่มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นที่บอกว่าสวจะรีบเอากฎหมายเนี่ยล้างผิดเนี่ยนะเนี่ยโทษกรรมนี้เข้าเข้าสวแล้วทีนี้จะคว่ำกฎหมายเนี่ย หนึ่ง ผมถือว่าแสดงความเป็นสภาทาสจริงๆเป็นสภาขี้ข้าจริงๆเพราะอะไรครับ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันคุณบอกว่าคุณจะรีบพิจารณารับหลักการและจะให้มันผ่านจริงๆลึกๆแล้วจะเอาสามวาระด้วยซ้ำไปเสร็จแล้วทีนี้พอปรากฏว่าพอมีเรื่องนิรโทษกรรมนี้ออกมาเนี่ยนะครับลักไก่ออกมาเนี่ยนะครับเราว่าเกิดกระแสต่อต้านอย่างทั่วกว้างขวางเลยทำไมกลับลำเร็วจังเลยกลับลำโดยยังไม่หารือด้วยโดยยังไม่เข้าสภาเลยคุณจะไปคว่ำกฎหมายเขาได้ยังไงกฎหมายนี้นะครับในการเข้าสภาเนี่ย หนึ่ง เมื่อถึงวาระการประชุมนะครับจะต้องเอากฎหมายมาดูมาดูหลักการเหตุผลแล้วก็ดูกฎหมายที่คุณเสนอเจ็ดมาตราว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างนี่นี่ยังไม่พิจารณาเลยนี่คุณบอกว่าคุณจะคว่ำกฎหมายแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณถูกสั่งมาใช่ไหมแล้วทีนี้สองผมก็เคยพูดมาตลอดนะ บอกว่าถ้าไอ้ไอ้สวคนไหนนะ ถ้ามันเห็นชอบกับกฎหมาย นิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยอย่าไปเลือกมันนะ ผมบอกเลยอย่าไปเลือกมันอย่ามันเป็นสวอีกนะ นะเพราะมันเห็นดีเห็นงามอ่ะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้สังคมยอมรับไหมให้ดูเอาเองกันแล้วกันเขาปรามาสว่าเนี่ยม็อบนี่ไม่มีทางติดม็อบนี่ไม่มีทางขึ้นไม่มีใครเอาด้วย แต่พอกฎหมายนี่ออกมาจริงๆนะ พอเห็นผ่านมาตราพอเห็นมาตราพอเห็นกฎหมายนี้ออกในวันเดียวผ่านเวลาตีสี่ครึ่งคนก็หลับนอนกันหมดแล้ว นะไปออกกฎหมายออกออกออกกฎหมายนี้แล้วเป็นการออกกฎหมายที่ผิดหลักการ ไม่มีที่ไหนในโลกนะครับอภัยโทษในคนทุจริต ไม่มีที่ไหนในโลก ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับคนคอร์รัปชันนั่นไม่มี นะครับ เขียนมาเพื่ออภัยโทษให้ทักษิณโดยเฉพาะ แล้วทักษิณแล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวเรื่องการเงิน มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงครับ ในเมื่อคุณทักษิณต้องคดีเวลานี้จำคุกสองปีนี่นะครับโดนจำคุกสองปีในข้อหาทุจริต เรื่องซื้อที่ดินรัชดา แล้วก็ศาลตัดสินว่าให้ริบเงินริบเงินที่ทักษิณทุจริตมานี่ สี่หมื่นหกพัน ล้าน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทแล้วทีนี้ว่าถามว่าเขาเขากลั่นแกล้งไหมถ้าเขาถ้าเขากลั่นแกล้งเขาริบหมดแล้ว เพราะที่แรกเขาอายัดไว้เจ็ดหมื่นกว่าล้านจำได้ไหม แต่จริงๆเขาบอกเงินที่พิสูจน์แล้วมามาจากการทุจริตคอร์รัปชันนี้ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเขาก็ริบเอาเฉพาะส่วนนี้ ไม่ได้ริบเอาทั้งหมดเพราะฉะนั้น เมื่อกฎหมายนี้ออกไปเป็นผลว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์พ้นมลทินเพราะกฎหมายล้างผิดให้หมดแล้วเมื่อล้างผิดให้แล้วเขาไม่มีความผิดต่อไปก็ต้องคืนเงินให้เขาสิทีนี้ก็ต้องคืนเงินให้เขาเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทต้องคืนให้เขาแน่นอนเนี่ยอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าสภาวุฒิสภาที่มันบอกว่า บอกว่าประชุมเที่ยวหน้านี้จะเอาเข้าแล้วทีแรกว่าจะจะประชุมวันที่เท่าไหร่ วันที่สิบเอ็ดนะฮะ เนี่ยนี่ข่าวมาล่าสุด ข่าวมาล่าสุดนี่ว่าจะเอาเข้าวันศุกร์นี้แหละ เห็นไหมครับมันลุกลี้ลุกลนเพราะเพราะกลัวม็อบเนี่ยกลัวม็อบประชาชนเนี่ยนะฮะ ผมเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถามว่าประชาชนส่วนใหญ่นี่เขาไม่เห็นด้วยผมว่าพี่น้องประชาชนนะครับต้องต้องต้องออกมาช่วยกันนะครับออกมาช่วยกันขับไล่นะครับให้รัฐบาลถอนกฎหมายฉบับนี้ออกไปออกไปจากสภานะครับให้สังเกตดูว่าแม้กระทั่งคุณพิชัยรัตตกุลที่ว่าไปร่วมเป็นกรรมการปรองดองแกก็ลาออกแล้ว นะครับนี่นี่แหละให้เอามาช่วยกันมามาต่อต้านให้รัฐบาลเอาออกกฎหมายฉบับนี้ออกเอา ไม่ใช่ล้มธรรมดานะต้องเอาออกมาเลยให้เป็นศูนย์เลย ไม่ใช่ว่าพอวุฒิตีตกแล้วกลับมามารออีก